อวดความสำเร็จ ว่าน่าเชื่อว่าเจ้าของสิเฮ็ดกระเป๋าได้เป็นใบ ใบแรกกระเป๋าใบแรก ลายนี้นะคะ ตัวตัวดอกไม้จะเป็นนูนๆขึ้นมา มีมิติ ภูมิใจหลายพี่น้อง ภูมิใจ ตั้งใจว่าจะทำเป็นกระเป๋าใส่โทรศัพท์ แต่ว่าใส่ได้หลายกว่าโทรศัพท์ค่ะ ใส่เครื่องสำอาง ใส่ได้อีก ตัวอย่างบางตอน ภูมิใจ นี่ใบที่สอง ใช้ได้จริง ใบนี้ถักให้ตัวเอง ใช้แล้วสองวัน มีความสุข ถือใจผู้เพิ่นประหยัดขี้เหนียวคือข่อยนี่ล่ะ <laughs> บัดนี้มีแต่สิถักใส่เอง หมวกกระถักเอง เดี๋ยวขั้นต่อไปก็จะแกะลายดอกกุหลาบลายนี้แล้วก็ถักเป็นตัวเสื้อ ขั้นต่อไป แต่ว่าขั้นขั้นนี้กำลังหลงไหล ได้ปลื้มกับลายนี้อยู่กับกระเป๋าลายนี้อยู่ มุ่งมั่น พยายาม แก้แล้วแก้อีก ไม่ใช่ว่าทำแล้วจะสวยเลย สิสำเร็จเลยสิกับบ่แมนค่ะ พยายามพยายามเฉพาะสายนี่ แค่ถักโซ่ธรรมดา อ่า แค่ถัก ถักเสาขึ้นธรรมดา รุ่นนี้ยังใช้ใช้คำแทน อ่า การถักไม่ได้นะคะ จิ้มควักจิ้มควักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถักโซ่ขึ้น ถักเสาขึ้นมาธรรมดาซื่อๆเสียค่ะ คิดสองวัน คิดสองวันว่าจะเอาแบบไหนดีนะ หอยข้อใส่ไปใส่โทรศัพท์กับบ่ลืม กระเป๋าสตางค์ก็ใส่ได้ กระเป๋าสตางค์เล็กๆ ภูมิใจ เป็นกำลังใจให้กับทุกคน ยังก็ตามค่ะ ให้สำเร็จสมหวังเด้อค่ะ มีความพยายามแล้วก็จะสำเร็จ เดี๋ยว ลายต่อไปชิ้นงานต่อไป ถ้าทำสำเร็จก็จะเอามาอวดอีก ถ้าพอทำคลิปวิดีโอขั้นตอนการการถักต่างๆได้ ตั้งกล้องได้ ก็จะทำคอนเทนต์นั้น คอนเทนต์นี้ต่อไปในอนาคต แต่ว่าตอนนี้ยังแค่ถักได้เฉยๆ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ความภูมิใจความสำเร็จ ขอให้สำเร็จสมหวังทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ